ลองมาทำข้อสอบภาษาฝรั่งเศสในส่วนคำศัพท์และสำนวนด้วยกันนะครับ แต่ข้อนี้นะครับเขาอาจจะให้ข้อความมานะ แล้วก็มีการเน้นดำและขีดเส้นใต้ส่วนหนึ่งไว้ จากนั้นครับเขาถึงถามว่า Que signifie l'expression en gras et souligné สำนวนที่เน้นดำและขีดเส้นใต้ไว้เนี่ยสื่ออะไรนะครับ ซึ่งมันจะมีวิธีการทำวิธีการหาความหมายได้สองแบบ หนึ่งครับก็คือหาความหมายจากบริบทหรือข้อความแวดล้อม สอง ก็คือหาความหมายจากคำในสำนวนนั่นเองนะครับ เริ่มเลยแล้วกัน Grâce à son héritage นะหลายๆครั้งเราเห็นคำว่า grâce à มันแปลว่าเพราะว่าบวกเรื่องที่ดี ตรงนี้เรื่องที่ดีที่ว่าคือ son héritage มรดกครับ เป็นเงินก้อนโตจากบรรพบุรุษจากพ่อแม่อะไรเงี้ยเนาะ Nadine เนี่ย mène une vraie vie de château au bord de la mer นะครับ นาดีเนี่ยได้ใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในปราสาท château นี่ปราสาทนะเออ au bord de la mer นะครับ ริมทะเลเลย สำนวนนี้น่าจะสื่ออะไรดีครับอุ๊ยได้รับมรดกก้อนโตโอ้ยมีเงินแล้วชีวิตน่าจะดีไหม น่าจะดีใช่ไหมแล้วก็ บอกว่าใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในปราสาท ซึ่งในปราสาทสมัยก่อนก็มีท่านเขามีแต่ขุนนงขุนนางคนมีเงินนะครับ แน่นอนครับว่าเนี่ยน่าจะแปลว่ามีชีวิตที่ดี ข้อ R ได้หรือเปล่า บอกว่า elle a une vie difficile นะครับบอกว่ามีชีวิตที่ยากเย็นแสนเข็ญ โอ้ยอันนี้ไม่ใช่ ส่วนข้อ B บ้างครับบอกว่า elle a une vie variée นะครับ มีชีวิตที่หลากหลายซะงั้นเลยนะครับ งงเลย ส่วนข้อ C นะครับบอกว่า elle a une vie aisée นะครับ ก็คือมีชีวิตที่สุขสบาย มีเงินใช้ อุ๊ยดีป่ะ ดีอยู่ ติ๊กถูกนะครับ ส่วนข้อ D บ้าง elle a une vie triste อันนี้ชีวิตเศร้าโศก โอ้ย ไม่น่าจะใช่นะครับ เออ ตอบข้อ C นะครับ เห็นไหมครับว่าข้อสอบคำศัพท์และสำนวนในภาษาฝรั่งเศสไม่ยากเลยนะครับ ลองมาทำด้วยกันอีกนะครับ